สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ กระแสดราม่าของคนฉลาดน้อยนะครับ ที่พยายามดื้อรั้นเอาสีข้างเข้าถูนะครับ FC ทุกท่าน แอบอ้างว่ามรดกโคตรเหง้านะครับ ได้รวมพลยกโขยงลิ่วล้อมากันเต็มไปหมดที่บ้าน ผยบ นะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจนิกกี้ขยี้ข่าว ก็โพสต์เตือนด้วยความหวังดีนะครับ กับกลุ่มคนที่ฉลาดน้อยนะครับ ที่จะเอากฎหมู่มาเหนือกฎหมายนะครับ FC ทุกท่าน โดยมีข้อความว่า บอกหลายรอบแล้วว่าลูกชายให้ทนายจัดการ และอยู่ภายใต้กฎหมาย เป็นวิธีของคนฉลาด 30 นี้ใครจะอยู่ก็คิดดีๆ เพราะถ้าเขาดำเนินคดีขึ้นมา ตัวเองจะเดือดร้อน ฝากไว้ให้คิดนะครับ FC ทุกท่าน นี่แหละครับ เป็นคำเตือนที่หวังดีนะครับ หวังดีกับกลุ่มคนที่มีความฉลาดน้อย โดยที่คิดจะเอากฎหมู่มาเหนือกฎหมายนะครับ FC ทุกท่าน บ้านมีกฎบ้าน เมืองมีกฎเมือง ประเทศย่อมมีกฎหมาย เป็นกรอบระเบียบของสังคมนะครับ เพื่อบังคับให้พลเมืองอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ FC ทุกท่าน ถึงแม้ว่าหมอลำจะพยายามดื้อรั้น แอบอ้างว่าสมบัติตระกูลโคตรเหง้า ต่อให้ร้องจนน้ำตาเป็นสายเลือด ต่อให้ข่มขู่จะผูกคอตายอย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสมบัติโคตรเหง้าเป็นของตัวเองได้นะครับ ตราบใดที่ชื่อปักหลังโฉนดเป็นชื่อของบุคคลอื่นนะครับ นั่นก็หมายความว่าสมบัติโคตรเหง้าถูกเปลี่ยนมือเป็นของคนอื่นไปแล้วนะครับ FC ทุกท่าน หากอยากได้คืนมันมีวิธีเดียวเท่านั้นนะครับ สมบัติโคตรเหง้าก็จะกลับเป็นของตนเอง นั่นก็คือการซื้อคืนเท่านั้นนะครับ FC ทุกท่าน ไม่มีอะไรฟรีในโลกมนุษย์นี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเกณฑ์คนมาเป็นหมื่นเป็นพันเพื่อยึดพื้นที่นะครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เผลอๆพากันติดคุก โดนคดีกันนะครับ FC ทุกท่าน ลิ่วล้อทั้งหลายที่พากันหัวเราะนะครับ บุกรุกพื้นที่ของคนอื่น หัวเราะไปเถอะ พากันหัวเราะคิกคักคิกคักนะครับ หากพ้นกำหนดขึ้นมา เขาฟ้องบุกรุกขึ้นมาแล้วก็โอ้โหนะครับ จะพาตนเองนั่นแหละเดือดร้อนนะครับ หมอลำก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองนะครับ FC ทุกท่าน ลิ่วล้อพากันคิดให้ดีๆนะครับ เป็นคดีความขึ้นมาหมอลำเองก็จะเอาตัวไม่รอดเช่นกันนะครับ หากยังดื้อรั้นนะครับ หัวเราะกันคิกคักคิกคักเป็นที่สนุกสนานนะครับ แล้ววันหนึ่งมีหมายศาลมาถึงบ้านนะครับ วันนั้นแหละลิ่วล้อหรือว่าหมอลำเองนั่นแหละครับ จะหงอยเป็นหมาเหงาต่อหน้าบัลลังก์ศาลเลยนะครับ FC ทุกท่าน แม่นิกกี้ก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปหากยังดื้อแพ่งบุกรุกต่อนะครับ ไม่ยอมออกจากพื้นที่ก็เตรียมตัวนะครับ รับหมายศาลได้เลยนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กนี่เขามีทนายนะครับ เป็นหน้าที่ของทนายที่เขาจะจัดการนะครับ คนฉลาดเขาใช้กฎหมายกันนะครับ เขาไม่ได้ใช้กฎหมู่นะครับ FC ทุกท่าน พวกฉลาดน้อยปัญญาอ่อน คิดกันตื้นๆนะครับ กลับมาคิดกันดีๆเด้อ แม้แต่ตัวหมอลำเองก็ยังเอาตัวไม่รอดนะครับ หากหมายศาลมาถึงบ้านนะครับ FC ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร กับโพสต์ของแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์แรกจากผู้เขียนนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ บอกว่าคดีบุกรุกไม่สนุกนะสาว อย่าคิดว่าเขาจะยอมนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหน้าหงายแน่ๆค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นคนรู้จักบุกรุกบ้านเมียเก่าโดนไป 4 ปีนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนมันโง่เนาะ พูดไปก็ไม่เข้าใจ เพราะในสมองมีแต่หำ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดอกไม้สีทอง เราคิดว่านางโง่จริง ไม่ได้แกล้งด้วย ดูแต่ละอย่างที่นางทำ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกวันนี้ไม่ได้กินข้าว กินจุดจุดจุดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากินหญ้าโง่จริงๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีพวกที่อยู่ก็คิดว่าแม่มันจะช่วยมันได้มั้ง ถ้าโดนหมายจับนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหาเพื่อนติดด้วย ฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าข้อหาบุกรุกร้ายแรงอยู่เด้อ อีกอย่างถ้ามีคำสั่งศาลมายังไงก็ต้องออก กล้าละเมิดคำสั่งศาลไหมล่ะ จนตอนนี้ FC ฝั่งนั้นยังมั่นใจว่าโฉนดเป็นชื่อบัวตมอยู่เลยนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคดีบุกรุกซ้ำซ้อนชัดมากหลักฐาน ลงเองอีก งงตรงที่คลิปที่เอาลงแต่ละอย่าง คือหลักฐานชั้นดีมาก ที่ฝั่งนี้ได้ ศาลท่านไม่ได้เชื่อคุณง่ายแบบ FC นะ งงมาก ไม่ปรึกษาทนายเลยหรือ ในการระวังตัวระหว่างที่มีข้อพิพาทนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ใช่ค่ะ งงกับความคิดนี้ ถ้าเป็นชื่อบัวตม คุณสรุตจะไปคัดสำเนาใหม่ได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เจ้าของที่ ขนาดเราทำโฉนดหาย โฉนดชื่อสามคนก็ต้องไปเซ็นเพื่อคัดโฉนดใหม่ทั้งสามคน มีแต่เจ้าของที่คัดโฉนดและทนายที่การมอบอำนาจให้คนอื่นไป แต่ก็ต้องเป็นที่มีชื่อในโฉนดมอบอำนาจให้ไปนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่ค่ะ จนเขาคัดสำเนาและขายได้แล้ว ยังยึดมั่นถือมั่นว่าโฉนดอยู่กับตนเอง ที่จริงนี่ว่าทนายน่าจะหลอกเงินนางให้ความหวังนางอยู่ว่าฟ้องเอาคืนได้ เพราะถ้าทำได้เขาทำกันทั้งประเทศแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่ค่ะ ถ้ามีชื่อสลักหลัง ผยบ. ไม่สามารถคัดสำเนาใหม่ได้คนเดียวแน่นอน แอบคิดว่าทนายหลอกขายฝันนางเหมือนกันค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าใครมีชื่อเป็นเจ้าของโฉนด ก็ยากที่จะตัดสินเป็นอย่างอื่นได้ ถ้าเขาซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นบรรดาความเห็นของชาวเน็ตกันนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เกี่ยวกับคดีบุกรุกของหมอลำและริ้วล้อนะครับ ตอนนี้หัวเราะคิกคักกัน เดี๋ยวหมายศาลมานะครับ จะเป็นหมาเหงาต่อหน้าบัลลังก์ศาลนะครับ FC ทุกท่าน